ยูโทเค็นมีมูลค่าไหมคะ พวกคุณต้องการยูโทเค็นกันไหมคะทำอะไรได้บ้างซื้อของได้ไหมคะ ซื้อบ้านได้ไหมคะ โรงแรมก็ซื้อได้นะคะ ซื้อที่ดินก็ได้นะคะ วันนี้เราเอายูโทเค็นไปใช้ได้ทั่วโลกเอ่อสคบได้ทำการยกเลิกอันเก่านะคะ แต่ทุกวันนี้เราจดอันใหม่เรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับการค้าขายอีคอมเมิร์ซในเมื่อสคบ DSI แนะนำให้เราทำอะไรเราทำหมดแล้วทุกอย่างนะคะ แต่ข่าวที่เอาไปออกนี่คือเอาของปีที่แล้วกับของอันนี้มามั่วกัน เรากำลังยื่นเรื่องนะคะ ยื่นเรื่องฝ่ายฝ่ายเอ่อกฎหมายนะคะ ไปที่ศาลศาลปกครองนะคะ ว่าเราต้องการยื่นเรื่องขอความคุ้มครองนะคะ ว่าสคบได้ออกนะคะสคบถูกต้องให้เราแล้ว แล้วเหตุไฉนคุณจึงนำจับเองนะคะ ในเมื่อคุณออกสคบให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราทำการค้าขายอินเทอร์เน็ตอันเก่ายกเลิกไปแล้ว และจดใหม่เรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้คุณกลับนำจับเอง นั่นนั่นหมายความว่าคุณเป็นคนออกข้อออกออกเอกสารเอง แล้วคุณก็มานำจับเองอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะบิตคอยเนี่ยดังทั่วโลกก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับในประเทศไทย มันไม่มีกฎหมายคุ้มครองไงคะ ถ้าคุณบอกว่ายูฟันไม่ถูกกฎหมายคุณพูดได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าผิดกฎหมายก็ไม่ถูกต้อง เพราะว่ากฎหมายมันยังไม่มีออกมารองรับคุณเข้าใจไหมคะ กฎหมายประเทศไทยเคยออกก่อนที่จะมีเรื่องไหมคะ ส่วนใหญ่มีเรื่องแล้วจึงออกกฎหมายตามถูกไหมคะ ในเมื่อวันนี้แล้วกฎหมายยังตามไม่ทัน โลกมันเปลี่ยนไปไกลแล้วค่ะ แล้ววันนี้เกิดความเสียหายหรือยัง บริษัทปิดหนีคุณหรือยัง ถูกไหมคะ บริษัทยังไม่ได้ปิดหนีทุกอย่างธุรกรรมยังทำงานได้ แล้วคุณไปแจ้งความเอาผิดเราเพื่ออะไร แต่คนที่ไปแจ้งความก็จนวันนี้คุณออกข่าวว่า มีผู้เสียหายแสนรายใช่ไหม แล้ววันนี้ได้กี่รายห้าสิบรายยังไม่ถึงเลย แล้วคุณเอาอะไรมาพูด ประโคมข่าวทุกวันขอให้คนไปแจ้งความขอให้คนเรียกร้องจนจะแถมบ้านแถมรถแถมทองกันอยู่แล้ว ก็ยังไม่มีคนไปแจ้งความ คุณไม่สงสัยกันบ้างเหรอ หยุดพูดคำนี้นะคะ สื่อทั้งหลาย คุณพูดไม่ได้นะคะ พวกเราโดนหลอก เราพูดอยู่นี่ว่าเราไม่เคยโดนหลอก พวกพวกคุณโดนหลอกมั้งล่ะคะนักข่าวโดนหลอกอยู่ใช่ไหมคะ
ที่ผ่านมานักข่าวโดน
อย่าพูดซีซัวค่ะ เป็นนักข่าวยิ่งต้องพูดระวังหน่อยนะคะ
คนตามคนตามพี่มาเป็นพันไม่มีใครเสียผลประโยชน์แม้แต่คนเดียว
ถูกต้องค่ะ